จั๊กจั่นถูกไล่ลงเวที น้ำตาร่วง โดนไล่ลงเวที พักความฮาเปลี่ยนโหมดเป็นความดราม่าสักครู่สำหรับละครสะใภ้ไร้ศักดินาทางช่อง 8 เมื่อจู่ๆจั๊กจั่นอาคัมศิริ สุวรรณสุข ดันรู้มาว่าคนรักตัวเองอย่างไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณจะแต่งงาน จึงเกิดผิดใจกัน และเคลียร์กันไม่ลงรอย ซ้ำหนักพอจะขึ้นเวทีร้องเพลง แฟนๆกลับปาขวดน้ำไล่ลงจากเวทีอีก โดยเบื้องหลังฉากนี้ ทีมงานยกกองไปถ่ายทำที่วัดย่านปทุมธานี เป็นฉากที่พูดเลยว่าได้ฟังเพลงตำโป๊ก นักร้องต้องหมั่นตำแบบทั้งน้ำตา เพราะซีนในวันนี้ดราม่าซะจนไม่เหลือคราบแม่สาวปลิวลมสุดก๋ากั่นไว้เลยสักนิด แถมซีนนี้ไนกี้ต้องเปลี่ยนโหมดจากหนุ่มขี้เล่นมาเป็นคนเจ้าน้ำตา ถึงเวลาผู้กำกับภูมิพัฒน์สังวาลวรกุล เรียกทั้งไนกี้จั๊กจั่นมาซักซ้อมคิวต่อบทกัน ถ่ายจริงเริ่มที่จั๊กจั่นกำลังเตรียมตัวก่อนขึ้นร้องเพลง ไนกี้เดินดิ่งยิ้มร่ามาให้กำลังใจ แต่ถูกดักด้วยการไล่ให้ออกไปจากชีวิต ไนกี้จากหน้าเปื้อนรอยยิ้มเปลี่ยนเป็นรอยน้ำตา จั๊กจั่นตัดอารมณ์เปลี่ยนโหมดพร้อมขึ้นโชว์เพลงตำโป๊ก รักน้องต้องหมั่นตำ ดังนั้นจั๊กจั่นออกลีลาเต้นสุดมัน แต่ยังไม่ทันถึงครึ่งเพลง ก็โดนคนดูโห่ไล่ จนเจ้าตัวหน้าเสีย ไม่พอยังโดนปาของใส่อีก จนไนกี้ต้องรีบขึ้นมาช่วย